สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งกับ SP Max Thai นะคะ วันนี้มีมาแนะนำลูกค้าอีกหนึ่งคันเป็น Isuzu D-Max นะคะ ลูกค้าเข้ามาเสริมความหนึบให้กับรถนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะคะ ว่าทางร้านของเราแนะนำลูกค้าเป็นโช้คตัวไหนค่ะ ค่ะ และนี่ก็เป็นโช้คที่ทางร้านของเราแนะนำให้ลูกค้านะคะ เป็นโช้ค PROFENDER นะคะ ลูกค้าตัวนี้เป็นระบบ twin tube นะคะ ปรับความนุ่มหนึบได้สี่ระดับนะคะ ลูกค้าสามารถปรับนุ่มหนึบได้เองเลยนะคะ มาพร้อมใส่ครบเซตนะคะ หน้าหลังนะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ สามารถติดต่อสอบถามได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ สอง สี่ ห้า เก้า สี่ หก สอง หก หรือทักแฟนเพจได้เลยนะคะ หรือลูกค้าท่านใดนะคะ อยากจะแวะมาเช็คช่วงล่างกับทางร้านของเรานะคะ ลูกค้าสามารถเข้ามาได้เลยนะคะ ทางร้านของเรามีทีมช่างพร้อมให้บริการลูกค้านะคะ ร้านของเรานะคะ ตั้งอยู่ที่ถนนราชพฤกษ์ติดกับห้างเดอะคริสตัลก่อนถึงวงเวียนพระรามห้านะคะ เดี๋ยวทางร้านนะคะ จะแปะแผนที่ไว้ให้ลูกค้าที่ท้ายคลิปนะคะ อย่าลืมนะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ ติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยนะคะ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะคะสำหรับ Isuzu D-Max ที่เข้ามาเพิ่มความหนึบให้กับรถนะคะ ทางร้านของเราแนะนำลูกค้าเป็นโช้ค PROFENDER นะคะ ระบบ twin tube นะคะ ลูกค้าตัวนี้ปรับนุ่มหนึบได้สี่ระดับนะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ สามารถติดต่อสอบถามได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ สอง สี่ ห้า เก้า สี่ หก สอง หก หรือทักแฟนเพจได้เลยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ทางร้านต้องขอขอบคุณลูกค้ามากๆนะคะ ที่เข้ามาใช้บริการร้าน SP Max Thai สวัสดีค่ะ